เกิดอุบัติเหตุหนุ่มนิรนามนะครับขับรถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง จากนั้นก็เสียหลักนะครับไปพุ่งชนกับป้ายบอกทาง ปรากฏว่าเสียชีวิตคาที่ครับ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมร้อยตำรวจโทดำรงทองลบร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองปราจีนบุรีรีบเข้าไปนะครับในพื้นที่เกิดเหตุหลังจากได้รับการแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับป้ายบอกทางมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนที่บริเวณบ้านสะดาวโดตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีในที่เกิดเหตุนั้นพบกับรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททงลอลิงหนึ่งเก้าแปดนครนายกสภาพพังเสียหายใกล้กันก็พบศพผู้เสียชีวิตไม่ทราบชื่อนามสกุลอายุประมาณสามสิบปีครับสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงยีนขายาวตรวจสอบภายในตัวก็ไม่พบเอกสารใดๆพบเพียงแต่โทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงผู้ตายเท่านั้นทางแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรทำการชันสูตรเบื้องต้นพบว่าคอหักเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเสียหลักแล้วก็ไปชนเข้ากับป้ายบอกทางจนเสียชีวิตดังกล่าวหากผู้ใดสงสัยว่าเป็นญาติก็ให้มาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับเพื่อที่จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับ